สวัสดีครับวันนี้กลับมาสจากับผมกันนี่มาสเต็กในเกมมาเลเตอร์พอนี่ฮาร์โมนีเคเองนะครับเย้ <Yeah. S 1> หายไปนานสุดๆเลยจำไ,ได้ว่าคลิปล่าสุดนี้คือเกือบจะ4เดือนแล้วนะครับที่ไม่ได้อัพเลยวันนี้จะมาเล่นให้แฟนเสี่ยวดรีมที่เป็นแฟนแฟนมาเลเตอร์พอนนะครับหายคิดถึงกันดีกว่าเนาะแล้วก็จะมาโุยต่อให้จบด้วย โอเคตามคอนเซปต์เดิมนะครับว่าเราจะไม่เล่นโพนี่ที่เป็นชิสกกระจกนะครับครั้งนี้ผมเล่นเบมโซนคลาสเดลก็คือเบมโบดาัสนเองคือจะไม่เล่นนะจ๊ะ ไม่ต้องตกใจเนาะเพราะสาวหายไปเนาะโอเคสาวมาแล้วโอเคไปกันอย่ากดเร็วเกินเนาะเพราะว่าถ้ากดเร็วเกินมันมันจะหยุดวิ่งพี่กี้พาและกัน ผมกำลังตกมันเลยเพื่อนชวนผมไปขึ้นเขาโอ้โหขาสั่นหมดเลยอต,ตอนนี้ผมกำลังตกมันกำลังดีดกำลังดีดสุดๆโอ้พิกกี้พาออกลอง <c oughs> เอา <c oughs> ไม่ได้ตั้งใจจะจเลื่อน ไม่ได้ตั้งใจจะเลื่อไปหากบดักหมีเลยนะแต่บงัเบงเอิญไปเจอ,อพระชายมาโอ้ยลาลาหเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นไหมถ้าเราไม่รีบอะมันจะไปเร็วมากอะมันไปเร็วมากอะ เร็วแบบโ <Yes. S 1> อ้โหไปแบบไม่สนใจใครอะ่ะว้าวมาสวายไลท์เจ้าหญิงของเรา <S <S 2> <S 2> อ,อ๋อผมไม่ได้หมุนเร็วๆเนาะเพราะว่าอธิบย <Yes. S 1> ติโตผมเริ่มปิดเสียงอธิบายเนาะ ปิดเสียอธิบายผมก็เลยเปิดไปเลยให้มันดูให้มันดูสนุกสนุกเนาะมาแอปเปิ้ลแจ็คมันมีแบบนี้รายการต่อเลยโอ้ต้องใช้สูสโอีกแล้วแอปเปิ้ลแจ็คเอาลง อโอ้โหเชียงเล้งออืไปไหนไปไหนไม่ให้หนีจ้าเ <Almost there. S 2> มื่อกี้่านหนีแม่นึกว่าจะคนจริงโอ้ r ร a l ิตีโอเคประกอบสะพานโอเคปะ

โอเคปะกดคันเละคันยอกลงให้เประตูเปิดประตูเปิดเอ้ยอ้าวจะจะกดหยุดวิ่งทำไมล่ะนี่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 อ่ะเพื่อเราขึ้นมาโอเคเสียงผาาผมไม่ได้ปิดนะครับผม ไม่ใช่เสียงภาคดิเสีย <Good one, S 1> อธิบายอธิบายระหว่างเล่นผมไม่ได้ปิดเนาะอืมแรลิตี้มาโอเคแมทฮัตตันแรลิตี้นะครับ Let's go ไปวเรริตี้ก็ดีกว่าจำลองว่าเสร็จกระจกว่าเป็นผ่นี่ <Grab> <c oughs> กรับกำลังพูดแบบกรับเลนกรับลายแมนใช่เปล่า <c oughs> คนคนบรรยายครับกรับนี่คือแคปหรือกรับครับกรับอยากจะให้โทสัส่งอย่างนี้หน่อย <c oughs> มาอัปจัก มมมไม่ทันหรอกจาก้าแกร์ปแกร์ปดนะัที่นี้นี่คือปเป็นแกร์ปลายแม็ป่ะครับคนบรรยายช่วยบอกผมทีเออเหะมาแหน่อืมไปโอเค เลสต์กลไปกันต่อเมื่อกี้มีถักขยะมากวนใจเออฉันออก เราสองคนนี้ออกโรงกรโรเลยเนาะแอปเปิลแจ็คเห็นได้ไหมเห็นได้สิโอเคไปไปะกะต็ต่อเดี๋ยวสามโหนนี้สามโหนนี้ที่ผมยังไม่ได,ยไได้ยังไม่ได้ออกโรงนี่หลังๆมันต้องโผล่มาแน่เลยอย่างเช่นปลดกุญแจปริศนาของทัวร์ไลท์อะไรอย่างงี้โอเคไปอออโอเคอย่างน้อยทวัทวร์ไลท์ก็ได้โชว์ละ ฟาเรสต์ชายกับเรนโบว์ยังไม่ได้โชว์เลยนะ <You 're S 1> จ๊ะอุ้ยเอเค,อเคไปมีอุปสรรคเล็กน้อย <step> แต่เราก็ผ่านมาได้โอ้โหไม่มีอะไรแบบนี้กด <the> ดันแล้ว กดดันแล้วกูาอายอย่าพิ่งนะโอ้ยเกือบแล้วหาชิ้นเสรวนกุญแจไม่เจอโอ <c oughs> ไปเร็วมากทุกคนไอ้ปลอดศัตรู <c oughs> วิ่งหนีเราเนี่ย <c oughs> ไปเร็วมาก คือมันพยายามกดดันให้เราทำทำอะไรให้เร็วๆแล้วเราก็จะพลาดเลยสติต้องดีนิดนึงสสรับเฟส <ไป S 1> ฟันย <Rainbow> มาก็แค่แบบนี้จะหาว่าโกงไหมอะ่ะขออภัยได้ไหมที่โกง <c oughs> โอ้ฟันชายไม่ได้โชว์เลยอะ่ะมา โอเค,คโอเคไปกันต่อเล t s go <S <c oughs> <S <c oughs> <S> สามเมอร์สนุกดีอ่ะอืมอืตาสัน จบหน้าส <laughs> okay. ั่นอ่ะโอเคลาประกอบเสร็จแป๊บหนึ่งนานมากโอเคโอ้ชิ้นส่วนท่าชิ้นสุดท้ายพ่อมาแล้วก็ ปิดเพียงเท่านี้แล้วก่อนละกันเนาะสำหรับชิ้นส่วนท่าชิ้นส่นกระจกชิ้นสุดท้ายของเร o บ Dash กับ r a r i t ีเนาะคาะเอพิโซดน่าจะมาลุยของฟัตชียและ Twilight กันต่อให้จบเลยนะครับผมก็ Fantasy of Dreams คนไหนชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube กันนี่มาสติกันเยอะๆนะครับอย่าลืมก,กดก,กระดิ่งแจ้งเตือนกันเยอะๆได้นะจะได้ไม่พลาดข่าวสารใ,ใหม่ๆจากชแนลนะและประกาศสำคัญนะครับผม ไลฟ์ครั้งแรกของช่อง YouTube กันนี่มาสติกนะครับจะมาในวันที่2ทธันวาคมนี้นะครับย้ำา2ธันวาคมนี้นะเจอกันไลฟ์ครั้งแรกนะครับทุกคนบ๊ายบายกดไ์